วันนี้มีคำถามที่น่าสนใจมาฝากคุณแม่บ้านทั่วโลกค่ะ แม่บ้านอาชีพที่ไม่ได้เป็นงานประจำแต่ต้องทำประจำตลอดชีวิต บางบ้านอาจจะเป็นแม่บ้านที่ไม่ได้มีเงินเดือนด้วยซ้ำทำไมถึงตั้งคำถามนี้ขึ้นมานะคะ จริงๆคำถามนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ ควรจะต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคทศวรรษที่ 1970 คำถามตอนนั้นจากขบวนการเฟมินิสต์หรือว่าเรียกร้องสิทธิของผู้หญิงค่ะ เขาบอกว่าอาชีพแม่บ้าน คืออาชีพที่ต้องดูแลสามีดูแลครอบครัว ดูแลลูกจำเป็นจะต้องมีเงินเดือนแบบคนอื่นที่เขาออกไปทำงานนอกบ้านหรือไม่ วันนั้นคำถามนี้ถูกตั้งขึ้นมา ปรากฏว่าวันนี้เวลานี้คำถามนี้กลับมาอีกครั้ง ไม่ได้ตั้งมาจากขบวนการเฟมินิสต์ที่อยู่ในยุโรปหรือว่าในสหรัฐอเมริกา แต่ตั้งมาจากประเทศหนึ่งค่ะ ที่มีประชากรเยอะมากๆ ผู้หญิงก็เยอะมากๆ เช่นเดียวกัน แม่บ้านเยอะมากๆ ประเทศนี้เป็นประเทศที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องสิทธิของผู้หญิงมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกก็ว่าได้ ที่นี่คืออินเดียค่ะ และวันนี้อินเดียเขากำลังเริ่มต้นทดลองโครงการโอนเงินฟรีไม่มีเงื่อนไขให้กับแม่บ้านที่ทำงานอยู่ที่บ้าน บทบาทที่โลกขาดไม่ได้ อินเดียกำลังทำอะไรคะ จะเป็นกลยุทธ์ในการหาเสียงอันแยบยลหรือว่าจะเป็น role model ประเทศต้นแบบที่กำลังจะทำให้อาชีพที่โลกปฏิเสธที่จะมองเห็น เป็นอาชีพที่มีความยั่งยืนจากการได้เงินเดือน ในพื้นที่ชนบทของรัฐมัธยประเทศค่ะ ผู้หญิงอินเดียคนหนึ่งได้รับเงินโอนเข้าบัญชีทุกเดือน แต่ไม่ใช่เงินเดือนนะคะ เพราะว่าเธอไม่ได้มีการทำงานแบบเป็นทางการ แถมนี่ไม่ใช่เงินช่วยเหลือจากรัฐแบบมีเงื่อนไข เช่น เราช่วยคุณยามทุกข์ยาก หรือว่าเราช่วยคุณออกคนละครึ่งต่างคนต่างช่วยกันออกอะไรแบบนั้น แต่ว่าเงินที่เธอได้คือค่าตอบแทนเชิงสัญลักษณ์ค่ะสำหรับบทบาทที่ทั้งโลกขาดไม่ได้ แต่ไม่เคยคิดจะจ่ายเงินแบบจริงจัง นั่นก็คือบทบาทของการเป็นแม่บ้านและการดูแลครอบครัว ประเทศต่างๆ จริงๆ เคยมีการโอนเงินแบบมีเงื่อนไขมานานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโก บราซิล อินโดนีเซีย แต่ในเวลานี้อินเดียกำลังกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ทดลองโอนเงินโดยไม่มีเงื่อนไขสำหรับผู้หญิงที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ โดยทุกเดือนนะคะรัฐบาลท้องถิ่นใน 12 รัฐจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้หญิงกว่า 118 ล้านคน สำคัญคือเขาไม่ต้องมีการตรวจสอบพฤติกรรมด้วยนะคะ ไม่ต้องพิสูจน์ว่ายากจน ไม่มีกฎว่าต้องส่งลูกไปโรงเรียน หรือทำงานจ่ายภาษี รัฐเนี่ยเพียงตั้งกฎเกณฑ์พื้นฐานอย่างเช่น ดูอายุรายได้ครัวเรือน หรือว่าการไม่มีทรัพย์สินบางอย่าง แล้วก็ปล่อยเงินออกไปอย่างที่เป็น โดยเขาจะโอนเงินให้นะคะ เริ่มตั้งแต่ 1,000 ถึง 2,500 รูปี หรือตั้งแต่ 300 กว่าบาท ไปจนถึง 4,000 กว่าบาท นี่อาจจะเป็นการพลิกกลับตรรกะของนโยบายสวัสดิการแบบเดิมค่ะ ที่รัฐตั้งเงื่อนไข เพื่อจะควบคุมพฤติกรรมของประชาชน แล้วก็แทนที่ด้วยความเชื่อใหม่นะคะว่าเพราะผู้หญิงที่เขาเป็นแม่บ้านเนี่ยเขาจะรู้ดีที่สุดว่าเขาจะบริหารเงินก้อนนี้อย่างไร แม้ว่าเราฟังดูเงินจำนวนนี้ 300 กว่าบาทจนถึง 4,000 กว่าบาทมันอาจจะไม่ได้มาก คิดเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ครัวเรือนนะคะ แต่ว่าบทวิเคราะห์จาก BBC เนี่ยเขามองลึกกว่านั้น เขาชี้บอกว่าการโอนตรงทุกเดือนมันเปลี่ยนสมการทางอำนาจในบ้านอย่างเงียบๆในประเทศที่ผู้หญิงจำนวนมากคือในอินเดียค่ะ เขาไม่เคยมีเงินเป็นของตัวเองเลยตลอดชีวิตนะคะ แต่อินเดียเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจวางแผนให้มันมีนโยบายแบบนี้นะคะ โครงการนี้ก็ไม่ได้ถูกขายว่าเป็นทฤษฎีเศรษฐศาสตร์หรือว่าการปฏิรูปครัวเรือน แต่เพราะว่าอินเดียมีแรงผลักทำให้เกิด ข้อที่1คือการเมืองค่ะ การเมืองนะตอนนี้ประชากรอินเดียเยอะมากใช่ไหมคะ ต้องแย่งกันหาฐานเสียง ซึ่งฐานเสียงที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเยอะที่สุดในประเทศก็คือผู้หญิงค่ะ ส่วนเรื่องของการขยายสวัสดิการเขาก็ต้องการเพื่อจะทำบรรเทาความยากจนนะคะ แล้วก็การเตรียมความพร้อม ของระบบธนาคารดิจิทัลที่ทำให้การโอนเงินตรงทำได้ง่ายขึ้น และภาวะเศรษฐกิจที่ผู้หญิงกำลังจะถูกดึงออกจากตลาดแรงงานมากขึ้นทุกปี เพราะว่าไม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน แต่ทำงานในบ้าน แต่ไม่มีเงินประจำนี่แหละค่ะ ทีนี้คำถามต่อมาคือที่เราบอกไปเมื่อสักครู่ว่าฐานเสียงสำคัญที่พยายามจะแย่งกันอยู่ ก็คือผู้หญิงที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเยอะที่สุดในอินเดีย เพราะว่าผู้หญิงคือตัวพลิกเกมเลือกตั้งใช่หรือไม่ลองดูผลสำรวจนะคะ เขาไปดูแนวโน้มว่าทำไมผู้หญิงถึงกลายมาเป็นตัวพลิกเกมการเลือกตั้ง มาจากจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทั้งประเทศของอินเดีย เริ่มเห็นพลังของนโยบายโอนเงินฟรีไม่มีเงื่อนไขให้กับผู้หญิงที่ทำงานเป็นแม่บ้านค่ะ การเลือกตั้งในรัฐพิหารปีล่าสุดน่าสนใจมาก แล้วก็ถูกจับตามองมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเพียงไม่กี่สัปดาห์ก่อนการเลือกตั้งรัฐบาลโอนเงิน 10,000 รูปีค่ะ เข้าบัญชีผู้หญิง 7,500,000 คนในโครงการที่เรียกว่าเป็นโครงการส่งเสริมอาชีพ ซึ่งทางฝ่ายตรงข้ามเขาก็มองว่านี่เป็นการซื้อเสียงอย่างเปิดเผยเลย แต่ผลลัพธ์พอโอนไปปุ๊บ ชัดเจนมากค่ะ ปรากฏว่าผู้หญิงออกมาใช้สิทธิ์ในสัดส่วนที่สูงกว่าผู้ชายอย่างมีนัยยะ และทำให้ฝ่ายรัฐบาลชนะแบบถล่มทลายไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่นะคะ แต่นี่คือข้อเท็จจริงทางการเมืองใหม่ในอินเดียจริงๆ ที่เงินโอนเข้ามาเป็นรายเดือนเนี่ยมันกลายเป็นสายสัมพันธ์ทางอำนาจ ระหว่างรัฐบาลกับผู้หญิงหลายร้อยล้านคน ตัวเลขจากหลายรัฐที่ทยอยดำเนินนโยบายนี้ก็ตอกย้ำไปในทางเดียวกันนะคะ เริ่มมีหลายรัฐที่ทำตามอย่างรัฐมหาราษฎร์ตั้งเป้าเข้าถึงผู้หญิง 25 ล้านคน ส่วนแคมเปญหาเสียงจำนวนมากเมื่อปีที่แล้ว เขาใช้สัญญาส่งเงินรายเดือนให้ผู้หญิงชูเป็นประเด็นหลักเลย เราไปลองดูชีวิตแม่บ้านในอินเดียกันบ้างไหมคะว่าทำไมถึงถูกเรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจประเทศ และทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นประเด็นใหญ่ระดับประเทศขนาดนี้ ลองทำความรู้จักชีวิตแม่บ้านอินเดียกันดูค่ะ ในอินเดียนะคะผู้หญิงเขาบอกว่าใช้เวลากับงานบ้านและงานดูแลครอบครัวเฉลี่ยเกือบ 5 ชั่วโมงต่อวัน มากกว่าผู้ชายถึง 7.6 เท่า อันนี้เอาข้อมูลมาจาก Time Use Survey ล่าสุดนะคะ งานเหล่านี้ทำอะไรบ้างก็ basic เลยค่ะ basic สำหรับคนที่มอง แต่สำหรับพวกเธอก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะทำแบบไม่มีวันหยุด แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหมดอายุเมื่อไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซักผ้าทำอาหารทำความสะอาดบ้านดูแลลูกบ้าน บางบ้านมีคนป่วยมีญาติผู้ป่วยมีคนชรา ยังจะต้องจัดการค่าใช้จ่ายในบ้านอีก หาน้ำหาอาหารหาเชื้อเพลิงในบางพื้นที่ชนบทด้วย แต่งานเหล่านี้ที่ทำทุกวันเป็นงานประจำที่ไม่มีรายได้นะคะ คือถ้างานเหล่านี้เขาหยุดหายไปสักวันเดียว ระบบเศรษฐกิจของประเทศหยุดชะงักทันทีค่ะ แล้วอินเดียเนี่ยมีผู้หญิงที่จัดอยู่ในสถานะแม่บ้านนี้ประมาณ 160 ล้านคน พวกเธอทำงานเฉลี่ยแล้ว 297 นาทีต่อวัน มีเพียง1ใน 4 ของผู้ชายเท่านั้นที่มีส่วนร่วมในงานดูแลรับผิดชอบที่ไม่ได้เงินค่าตอบแทน เทียบกับผู้หญิงเกือบ 80% และภาระงานที่ไม่ได้รับค่าจ้างของผู้หญิงก็คือหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้เธอไม่ได้อยู่ในตลาดแรงงาน ตัวเลขแรงงานผู้หญิงก็เลยลดลงเรื่อยๆในอินเดียนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือ เธอไม่ได้ว่างงานจนไม่ได้เข้าไปในตลาดแรงงานนะคะ เธอไม่ได้ไม่ไปทำงาน แต่พวกเธอทำงานในพื้นที่ที่ระบบเศรษฐกิจเลือกที่จะมองไม่เห็นค่ะ นักกฎหมายและนักเศรษฐศาสตร์สายเฟมินิสต์ถกเถียงเรื่องนี้กันมานานหลายทศวรรษค่ะ กัวตัมบาเทียนักนิติศาสตร์ถึงกับเรียกงานบ้านที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนนี้ว่าเป็นแรงงานบังคับในเชิงโครงสร้าง ขณะที่นักวิจัยอย่างอาพันทุซิยานะคะชี้บอกว่าการไม่ยอมรับคุณค่าของงานบ้าน คือการทำให้ผู้หญิงจำนวนมหาศาลหายไปจากระบบเศรษฐกิจอย่างเป็นทางการ ในอดีตค่ะ ไม่ใช่ว่ารัฐเขาไม่เคยแก้ปัญหานี้ เขาแก้ปัญหานี้ด้วยการเพิกเฉยนะคะ หรือพยายามที่จะดึงผู้หญิงอ่ะโอเคเป็น working woman ออกไปทำงานนอกบ้าน แต่ก็ไม่ได้แตะโครงสร้างงานบ้านที่ดูแล และยังอยู่บนบ่าของพวกเธอ คือหมายความว่าเธอออกไปทำงานนอกบ้านพอเธอกลับมาบ้าน ถอดชุดทำงานออกใส่ชุดแม่บ้าน ก็ต้องดูแลงานบ้านเช่นเดิม แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอินเดียแตกต่างออกไปค่ะ มันจะมีการโอนเงินแบบไม่มีเงื่อนไข แม้จะไม่ได้เรียกว่าค่าจ้างงานบ้านอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ก็เท่ากับว่าอาจจะเป็นการยอมรับโดยพฤตินัยว่างานที่ผู้หญิงทำในบ้านเนี่ยมันมีคุณค่าทางเศรษฐกิจ บางรัฐเนี่ยเขาอาจจะพูดเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา อย่างรัฐทมิฬนาดูเนี่ยเรียกเงินช่วยเหลือพวกนี้ว่า rights grant หรือว่าผลประโยชน์ตามสิทธิ์ที่ควรได้รับ และนั่นเองก็คือหัวใจของความย้อนแย้งค่ะ รัฐเริ่มจ่ายเงินเพื่อยอมรับการทำงานบ้านของผู้หญิงใช่ไหมคะ แต่ก็ยังคาดหวังว่าให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบงานบ้านเป็นหลัก แต่ก็อ่ะมีเงินนะ เพราะฉะนั้น การโอนเงินเนี่ยมันเกิดขึ้นแต่มันอาจจะในมุมนักวิเคราะห์เขาก็มองขนาดนี้เลยนะคะ ลึกมากว่ามันไม่ได้ลดภาระงานที่ไม่ได้เงินค่าตอบแทน แต่อย่างน้อยค่ะอย่างน้อยดีกว่าทำฟรีๆใช่ไหมคะ เพียงช่วยให้ผู้หญิงรับมือกับภาระนั้นได้ดีขึ้นว่าอย่างน้อยเธอทำเธอก็มีอะไรตอบแทนความเหนื่อยของเธอ แต่อินเดียค่ะคำถามต่อไปที่ควรจับตามองว่าเริ่มต้นนโยบายจริงๆ ถ้าเป็นนโยบายนี้เนี่ยจะจ่ายเงินฟรีๆแบบเนี้ยแบบไม่มีเงื่อนไขให้แม่บ้านต่อไป หรือว่ารัฐควรจะทำอย่างไรนะคะ ให้กับงานบ้านในระยะยาว จะยอมรับมันจะแจกเงินชดเชยแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ หรือว่าปรับโครงสร้างงานบ้านแบบใหม่ทั้งหมด และไม่ทำให้ถูกมองเป็นกลยุทธ์หาเสียงที่แยบยลอย่างแท้จริง แต่ที่แน่ๆค่ะ สิ่งนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าอินเดียกำลังจะแตะปัญหาที่ไม่มีใครอยากจะมองเห็น น่าสนใจนะคะว่าผลสะเทือนจากนโยบายนำร่องของอินเดีย ประเทศที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องสิทธิสตรีมากที่สุด สุดท้ายถ้าทำได้จริงแล้วมีความยั่งยืนจริง มันจะเปลี่ยนโครงสร้างสถานะของคำว่าแม่บ้านกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่ค่ะ